ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ สี่สิบแปด ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในเทปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้น ในศึกใหญ่ประจำเดือนนี้นะคะ จากทางสมาคม WWE อย่างศึก Money in the Bank สองพันยี่สิบสอง ค่ะเอาล่ะ เราเชื่อนะคะว่ารายการ Wrestling Mode เทปนี้เนี่ย เป็นหนึ่งในเทปที่คุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนเฝ้ารอคอยที่จะได้ฟังกันแบบใจจดใจจ่อเลยทีเดียว ถ้าพูดแบบนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ผิดนักนะคะ เพราะว่าเราอัดรายการช้าปล่อยรายการช้าอย่างนั้นหรอ คือเรื่องนั้นเนี่ยมันก็คงมีส่วนอยู่บ้างแหละแต่ว่าหลักใหญ่ใจความแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังอยากจะรู้นั่นแหละว่าเราคิดเห็นยังไง รู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในศึก Money in the Bank นะคะ แต่ถ้าจะให้เฉพาะเจาะจงลงไปยิ่งกว่านั้นเนี่ยก็คือแมตช์ไต่บันไดชิงกระเป๋า Money in the Bank หญิงนั่นแหละค่ะ บอกตามตรงเลยนะคะว่าเราเนี่ยหวุดหวิดเกือบที่จะถอดใจล้มเลิกความพยายามที่จะดูศึกใหญ่นี้ของสมาคม WWE ไปแล้วอะนะคะ ถึงแม้ว่า Money in the Bank มันจะเป็นศึกใหญ่อันนึงที่มีกิมมิคน่าสนใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อให้มันจะไม่ใช่ศึกใหญ่ระดับ Big Four เหมือน Royal Rumble WrestleMania SummerSlam หรือว่า Survivor Series แต่มันก็มีความน่าดูในแบบของมันอยู่แต่ว่านะคะ แต่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของ match card รวมไปถึงสถานที่จัดงาน แล้วก็การปูเรื่องราวที่มันก็ไม่ได้น่าสนใจสำหรับเราสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เราไขว้เขวไปเยอะนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ตัดสินใจนะคะว่าเอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองดูสักหน่อยก็ได้วะ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการกลับมาเช็คดูกันแล้วกันว่าคุณภาพงานของสมาคมนี้เนี่ยมันดีขึ้นหรือว่าแย่ลง เราควรจะดูแบบห่างๆ อย่างห่วงๆ แบบนี้ต่อไปหรือว่าจะกลับมาติดตามแบบใกล้ชิดเหมือนเดิมดีนะคะ ซึ่งเราบอกได้เลยนะคะว่าเราไม่เสียใจเลยจริงๆ ที่เราตัดสินใจไปแบบนั้น เราประทับใจกับมันเกินกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราเองก็ได้อ่านความรู้สึกของคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนมาแล้วนะว่าแต่ละคนเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างเกี่ยวกับศึกนี้ แต่ว่านี่คือความรู้สึกของเราที่มีต่อศึก Money in the Bank ในปีนี้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับศึก Money in the Bank ในครั้งนี้นะคะ ก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วล่ะค่ะ เลขสวยใช่ย่อยเลยนะคะ ในวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ โดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนาม เอ็ม จี เอ็ม Grand Garden Arena เมืองพาราไดซ์รัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะและสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึก Money in the Bank สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม แมตช์ด้วยกันค่ะ ได้แก่นะคะ แมตช์แรกจะเป็นแมตช์ชิงกระเป๋า Money in the Bank หญิง ระหว่าง Alexa Bliss Asuka Becky Lynch Lacey Evans Liv Morgan Raquel Rodriguez และ Shotzi ค่ะ ส่วนแมตช์ที่สองนะคะ แมตช์ชิงแชมป์หญิง Raw ระหว่างเบียงกาบิแลซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับคาเมล่าค่ะส่วนแมตช์ที่สามนะคะจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์หญิง SmackDown ระหว่าง Ronda Rousey ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับนาตาเลียค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แมตช์แรกกันเลยดีกว่านะคะกับแมตช์กับแมตช์ชิงกระเป๋า Money in the Bank หญิงค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ Liv Morgan สามารถเอาชนะ Alexa Bliss Asuka Becky Lynch Lacey Evans Raquel Rodriguez และ Shotzi ไปได้นะคะในขณะที่เบกกี้ลินช์กำลังไต่บันไดขึ้นไปเพื่อปลดกระเป๋า Money in the Bank มาเป็นของตัวเอง Liv Morgan นะคะก็ได้ไต่บันไดที่ตั้งอยู่ข้างกันขึ้นมาเบกกี้ลินช์จึงพยายามหยุด Liv Morgan ด้วยการถีบบันไดของเธอให้ร่วงลงไปค่ะแต่ว่า Liv Morgan นะคะสามารถใช้เท้าถีบเชือกเส้นบนของเวทีดีดตัวเองพร้อมกับบันไดไม่ให้ล้มลงได้ค่ะก่อนที่จะถีบเบกกี้ลินช์จนร่วงตกบันไดไปนะคะแล้วไต่บันไดขึ้นไปปลดกระเป๋า Money in the Bank มาเป็นของตัวเองได้สำเร็จค่ะทำให้ Liv Morgan นะคะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แล้วก็กลายเป็นเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank หญิงในปีนี้ไปค่ะสำหรับเราแล้วนะคะเราคิดว่าแมตช์นี้เนี่ยมันเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างจะสนุกเลยนะอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยมันก็เป็นแมตช์มวยปล้ำหญิงที่สนุกที่สุดในศึก Money in the Bank ปีนี้แล้วแหละเพียงแต่ว่ามันน่าจะทำออกมาได้ดีกว่านี้ถ้าหากว่ามันไม่ได้มีข้อผิดพลาดในแมตช์เกิดขึ้นเยอะขนาดนี้นะคะเพราะก็ต้องยอมรับเลยล่ะค่ะว่าแมตช์นี้เนี่ย botch กันกระจุยกระจายเลยซึ่งส่วนมากมันก็มาจากช็อตซี่นั่นแหละแต่ว่าสำหรับเราแล้วนะคะมันเป็นการพลาดที่ก็น่าเป็นห่วงมากกว่าน่าด่าค่ะทั้งตัวของเธอรวมไปถึงเพื่อนนักมวยปล้ำหญิงร่วมเวทีคนอื่นๆก็ด้วยอย่างตัวของช็อตซี่เองเนี่ยก็พลาดจนถึงขั้นทำให้ตัวเองมือแหกเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวนะคะคือเราก็เข้าใจได้แหละว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ปล้ำแมตช์ hardcore ในแนวนี้มานานมากแล้วนะคะและถ้าหากว่าสามารถมองข้ามเรื่องของข้อผิดพลาดต่างๆที่มีอยู่เต็มไปหมดตลอดทั้งแมตช์ไปได้แล้วก็ แมตช์นี้เนี่ยมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างที่แมตช์ไต่บันไดชิงกระเป๋าดีๆแมตช์หนึ่งมันควรจะมีอยู่อย่างครบถ้วนนั่นแหละค่ะ spot การใส่ท่าที่เสี่ยงอันตรายที่ทำให้คนดูดูแล้วรู้สึกเลือดพุ่งพล่านหรือว่าหัวใจเต้นรัวก็ยังคงมีอยู่นะคะไม่ได้ขาดหายไปไหนซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยมันก็มาจากทั้งตัวของเบกกี้แล้วก็อาสึกะนะคะแล้วก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่านักมวยปล้ำหญิงสองคนนี้นี่แหละคือสองคนที่รับหน้าที่หนักแบกแมตช์นี้เป็นหลักค่ะซึ่งก็คงจะแบกกันเหนื่อยพอสมควรเลยแหละเพราะว่าคนอื่นๆอย่างราเคลเลซี่หรือว่าอเล็กซ่าเนี่ยก็ไม่ได้มี performance ที่ดีสักเท่าไหร่นะคะในสายตาของเราแล้วในขณะเดียวกันนะคะเราก็ยังสังเกตเห็นว่ามันมีการใส่ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาในการทำ spot การปล้ำให้มีความแปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจอยู่ซึ่งเราก็ค่อนข้างจะประทับใจกับความพยายามที่ว่านี้นะเพียงแต่ว่าไอความตะกุกตะกักที่เกิดขึ้นก็เลยอาจจะทำให้มันไม่ได้ออกมาดูดีอย่างที่มันควรจะเป็นน่ะนะคะแต่ถ้าถามว่าส่วนที่เราชอบมากที่สุดในแมตช์นี้เนี่ยคือส่วนไหนถ้าไม่นับตอนจบอะนะก็คงจะหนีไม่พ้นตอนที่เบกกี้กระโดดจากบันไดลงมาทิ้ง leg drop ใส่อาสึกะที่นอนอยู่บนบันไดอีกทีนึงคือเราคิดว่าเราไม่ได้เห็น spot แบบนี้จากเบกกี้มาตั้งแต่แมตช์ Last Woman Standing กับชาร์ลอตแฟลร์ในศึก Evolution เมื่อปี สองพันสิบแปด แล้วมั้งโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เป็นแมตช์ที่สนุกใช้ได้นั่นแหละเราสนุกไปกับทุกอย่างที่นักมวยปล้ำหญิงทุกคนได้ทำในแมตช์นี้นะคะแล้วเราก็ลุ้นระทึกไปกับการที่จะได้เห็นว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆเพียงแต่ว่าไอ้ความไม่ลื่นไหลความตะกุกตะกักแล้วก็ข้อผิดพลาดมากมายที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้เนี่ยมันทำให้เราดูไปแล้วก็รู้สึกอึดอัดไปพอสมควรนะคะก็อย่างที่เราได้บอกไปนะคะเราไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองใครสำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเลยนะคะออกแนวเป็นห่วงเป็นกังวลมากกว่าซะด้วยซ้ำแต่เราเชื่อนะคะว่าสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในแมตช์นี้สำหรับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนรวมไปถึงตัวเราเองด้วยเนี่ยก็คือผลลัพธ์ของแมตช์นี้นี่แหละมันเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่แมตช์นี้จะทำได้แล้วล่ะสำหรับลิฟที่เป็นตัวเต็งในแมตช์ชิงกระเป๋า Money in the Bank หญิงมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้บวกกับการที่คนดูคอยเชียร์เธอมาอย่างยาวนานอย่างตัวเราเองเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เป็นแฟนของลิฟขนาดนั้นนะคะแต่เราก็ยังเชียร์เลยอะ่ะเพราะเราเห็นถึงความพยายามแล้วก็ความตั้งใจของเธอเส้นทางอันล้มลุกคลุกคลานของเธอเนี่ยมันน่าเอาใจช่วยจริงๆนะคะพอๆกับการนั่งดูภาพยนตร์ชีวิตดีๆสักเรื่องนึงเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเห็นลิฟได้รับสิ่งนี้เป็นการตอบแทนจากการทำงานหนักมาตลอดไม่ใช่แค่ในปีนี้แต่ว่าหลายปีที่ผ่านมาของเธอเออในที่สุดเธอก็ได้อะไรติดไม้ติดมือบ้างสักทีนะคะ ถึงแม้ว่าโมเมนตัมของลิฟเนี่ยมันจะเป๋ไปแบบเห็นได้ชัดเลยอะนะคะ จากการพ่ายแพ้ให้กับเบกกี้ในศึก Day One เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา จนมันทำให้เราแอบไม่มั่นใจอะค่ะ ว่าเธอจะสามารถก่อร่างสร้างตัวกลับมาเพื่อกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ได้ไหม แล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายของเบกกี้ด้วยซ้ำที่ได้กลายเป็นผู้ชนะไปนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย storyline ของเธอกำลังเล่นอยู่กับเรื่องของ Lost Streak ซึ่งมันเหมาะเหม่งมากๆนะคะ กับการที่จะมีจุดพลิกผันเป็นการได้กระเป๋า Money in the Bank ไป แต่เราก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่เราคิดผิดด้วยผลลัพธ์ที่มันสมเหตุสมผล แล้วก็ยังเป็นผลลัพธ์ที่คนส่วนมากเนี่ย ก็ต้องการให้เป็นอย่างนั้น มันก็เลยทำให้แมตช์นี้เนี่ยกลายเป็นแมตช์ที่ดีไปโดยปริยายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สามจุดห้า ดาวด้วยกันค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาพักเบรกกันเล็กน้อยด้วยแมตช์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ กับแมตช์ชิงแชมป์หญิง Raw นะคะ ระหว่างเบียงก้าบิแลกับคาเมล่าค่ะ ที่เราบอกไปเมื่อตะกี้นี้ว่าพักเบรกคืออะไร ถ้าได้ฟังจนจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้รู้นะคะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ เบียงก้าบิแลสามารถเอาชนะคาเมล่าไปได้ค่ะ โดยการจับคาเมล่าใส่ท่า เค โอ ดี จนสามารถจับคาเมล่ากดจนนับถึง สาม ไปได้นะคะ ทำให้เบียงก้าบิแลกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์หญิง Raw ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะหลังจบแมตช์นะคะ ในขณะที่เบียงก้าบิแลกำลังฉลองชัยชนะของตัวเองอยู่ คาเมล่าก็ได้เข้ามาจู่โจมด้วยความไม่พอใจอยู่สักพักก่อนที่จะจากไปนะคะ บอกตามตรงเลยนะคะ ว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่เราดูแล้วรู้สึกลุ้นมาก ลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักที น่าเบื่อชิบหายเลยนะคะ น่าเบื่อจริงๆ มันเป็นแมตช์ที่ไม่ได้มีอะไรเลยอะค่ะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ คือเราก็เข้าใจแหละว่าคาเมล่าเนี่ยมาเป็นตัวตายตัวแทนของรีอาริปลีย์ที่ต้องถูกถอดจากแมตช์นี้ไป เพราะว่าได้รับบาดเจ็บอะนะคะ ถึงขั้นกระทบกระเทือนทางสมองเลย ซึ่งเราก็หวังว่าเธอจะหายดีเป็นปกติในเร็ววันนะคะ คือยังไงซะการเอาคาเมล่ามาเสียบแทนรีอาเนี่ย มันก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความคาดหวังของตัวแมตช์แล้วก็คุณภาพของตัวแมตช์ที่มันจะออกมาแต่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 เราคิดว่าคาเมล่าเนี่ยก็น่าจะทำได้ดีกว่าแค่มาตะโกนโหวกเวกโวยวายทำท่าทางอยู่ไม่กี่ท่า แล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เบียงก้าเป็นคนแบกแมตช์นี้ทั้งแมตช์นะคะ แล้วต่อให้เป็นเบียงก้าก็ใช่ว่าจะแบกแมตช์นี้ด้วยตัวคนเดียวให้ไปตลอดรอดฝั่งได้อะนะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยอะค่ะ แบกแทบตาย แต่แมตช์ที่ออกมาเนี่ยก็เป็นแค่แมตช์ที่ปล้ำแบบถูๆไถๆให้มันจบไปงั้นๆ ก็ดีแล้วจริงๆอะนะคะ ที่เราไม่ได้ตั้งความคาดหวังอะไรเอาไว้กับแมตช์นี้เลย ถ้ามันเป็นแมตช์เดิมเบียงก้าเจอกับรีอาเนี่ยก็ยังว่าไปอย่าง อันนั้นเราสามารถคาดหวังกับทั้งเรื่องคุณภาพของแมตช์แล้วก็ผลลัพธ์ของแมตช์ได้อย่างแน่นอน เผลอๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นแมตช์ที่ขโมยซีนจากแมตช์อื่นๆในศึกนี้ด้วยซ้ำไป ยังไงซะเราก็ยังคงรอคอยแมตช์ที่สองคนนี้จะได้มาเจอกันอยู่ดีนะคะ หวังว่าวันนั้นมันจะกลับมาถึงในเร็ววัน แล้วเราก็ดีใจเหลือเกินนะคะ ที่พอแมตช์นี้เนี่ยมันเริ่มจะยาวและเริ่มจะยืดแล้ว ก็เล่นตัดจบมันด้วยการให้เบียงก้ารีบจับคาเมล่าใส่ท่า เค โอ ดี ให้มันจบๆไปเลยนะคะ มันน่าเบื่อมากอะ่ะ จนเราเริ่มจะทรมานทรกรรมกับการนั่งดูแมตช์นี้แล้วนะคะ ก็คือการตัดจบไปก็เหมือนกับการถอดสายออกซิเจนให้เราได้ไปแบบเออพ้นทุกข์สักทีก็ก็ถือว่าดีนะคะเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ดาวด้วยกันเอาไปแค่นั้นพอนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เรากลับมาจริงจังกันอีกครั้งหนึ่งกับแมตช์ที่สามแมตช์สุดท้ายนี้นะคะ ในแมตช์ชิงแชมป์หญิง SmackDown ระหว่าง Ronda Rousey กับนาตาเลียค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ Ronda Rousey สามารถเอาชนะนาตาเลียไปได้นะคะ โดยการจับนาตาเลียล็อกด้วยท่า armbar จนนาตาเลียทนไม่ไหวต้องตบพื้นยอมแพ้ไปตามระเบียบค่ะทำให้รอนด้า ราวซี่นะคะ กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์หญิง SmackDown ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะหลังจบแมตช์นะคะ Liv Morgan เจ้าของกระเป๋า Money in the Bank หญิงปีนี้ได้วิ่งออกมานะคะ ขอใช้กระเป๋า Money in the Bank แลกกับสิทธิ์ชิงแชมป์หญิง SmackDown กับ Ronda Rousey ทันทีค่ะ เมื่อเสียงระฆังดังลั่นเป็นสัญญาณให้เริ่มได้ Liv Morgan นะคะ ตั้งใจจะเตะ Ronda Rousey แต่กลับถูกจับล็อกด้วยท่า Ankle Lock ซะเองค่ะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ Liv Morgan ก็สามารถถีบ Ronda Rousey จนหลุดออกมาได้ แล้วก็เข้าไปรวบกด Ronda Rousey จนนับถึง สาม ได้สำเร็จนะคะทำให้ Liv Morgan กลายเป็นแชมป์หญิง SmackDown คนใหม่ไปในทันทีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขอพูดถึงในส่วนของตัวแมตช์ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงเรื่องของการ cash in ในส่วนของตัวแมตช์ชิงแชมป์หญิง SmackDown ทุกคนก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเราไม่ได้คาดหวังที่จะเห็นอะไรที่มันหวือหวาจากแมตช์นี้แม้แต่นิดเดียว ยังไงซะผลลัพธ์ของแมตช์นี้เนี่ยก็ไม่มีทางออกมาเกินไปกว่าความคาดหมายของเราอยู่แล้วนาตาเลียต้องมานอนรองมือรองเท้าแพ้ให้กับรอนด้าแบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้เลยจริงๆ แล้วก็อย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันนะคะ ว่ารอนด้ามี perform การปล้ำที่เหยาะแหยะแค่ไหน ไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย ไม่มีแม้แต่ความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นให้ได้เห็นอีกด้วยนะคะ ส่วนนาตาเลียก็คือนาตาเลียนั่นแหละ เธอไม่ใช่นักมวยปล้ำหญิงที่แย่ก็จริงนะคะ เธอเป็นคนที่มีเทคนิคแน่นมากๆคนหนึ่งเลยด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าเธอปล้ำได้น่าเบื่อเกินไปหน่อยนะคะ แล้วลองคิดดูสิ เมื่อสองคนนี้ได้มาบรรจบพบเจอกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น มันต้องไม่ใช่โกโก้ครันช์อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ ตัวแมตช์ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากที่เราได้คาดการเอาไว้สักเท่าไหร่เลย แมตช์นี้เนี่ยเน้นไปที่การประลองกันไปมาชิงไหวชิงพริบกันไปมา ระหว่างการใช้เทคนิคจับ submission ของรอนด้ากับนาตาเลีย ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นของถนัดแล้วก็ของขึ้นชื่อของนักมวยปล้ำหญิงสองคนนี้อยู่แล้วแหละ แต่แน่นอนนะคะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่น่าเบื่อแทบจะตลอดทั้งแมตช์เลยล่ะค่ะ จะยกเว้นก็แค่ช่วงท้ายแมตช์ช่วงเดียวนะคะ ตอนที่มันใกล้ๆจะจบนี่แหละ ที่มีการเคาน์เตอร์ท่า submission กันไปมาระหว่างรอนด้ากับนาตาเลีย จาก ankle lock ไป sharpshooter จนมาจบที่ armbar น่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจำไม่ผิด ซึ่งเราคิดว่าเออ combo ชุดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะคะ เราชอบมาก เราว้าวมาก กลายเป็นว่าส่วนนี้เนี่ยคือส่วนที่ดีที่สุดในแมตช์ไปเลยนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงสิ่งที่คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกคนน่าจะอยากฟังเราพูดมากที่สุดในศึกนี้กันบ้างดีกว่านะคะ กับการ cash in กระเป๋า Money in the Bank ของ Liv เราแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ ที่เลือกให้ Liv เนี่ย cash in ให้มันสิ้นสิ้นเรื่อง ในคืนเดียวกันกับที่เธอได้กระเป๋า Money in the Bank มาเลย โอเค ด้วยการวางลำดับแมตช์ชิงกระเป๋าเอาไว้ก่อนแมตช์ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ทั้งสองแมตช์แบบนี้เนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นโอกาสที่โคตรจะงามเลยสำหรับการ cash in กระเป๋า Money in the Bank แต่เราก็เบื่อแล้วเหมือนกันนะคะ กับการที่ให้นักมวยปล้ำหญิง ถือไอกระเป๋านี่เพียงแค่หนึ่งวันหรือว่าไม่ถึงวันด้วยซ้ำแล้ว cash in เลย คือเราอยากจะเห็นนักมวยปล้ำหญิงถือไอกระเป๋านี่นานๆหน่อยอะค่ะ แล้วค่อย cash in เหมือนตอนที่คาเมล่าได้ปีแรกเลย อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ เพราะว่านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญสำหรับเราอีกต่อไปแล้ว ประเด็นมันอยู่ตรงที่ Liv ตัดสินใจ cash in กระเป๋า Money in the Bank แล้ว cash in ได้สำเร็จด้วยนี่สิ แถมยัง cash in กับแชมป์หญิง SmackDown อีก ซึ่งเราโอเค มากๆเลยนะคะโคตรโอเคเลยอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ส่วนตัวไปหน่อยนะเพราะว่าเราอ่ะไม่ชอบรอนด้าแล้วการที่เราได้เห็นรอนด้าถูกกระเป๋าทุบแล้วก็เสียแชมป์มันก็เป็นอะไรที่สะใจสำหรับเรามากๆแล้วแล้วเราขอสารภาพตรงนี้เลยนะคะว่าตอนที่ลิฟ cash in กระเป๋า Money in the Bank แล้วต้องจับกดรอนด้าให้ได้เพื่อให้ได้แชมป์มาครองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ระทึกแล้วก็หวาดเสียวมากๆเลยนะคะคือไอ้จังหวะนั้นน่ะมันกินระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแหละแต่ว่าในความรู้สึกของเราอ่ะเรารู้สึกว่าไม่กี่นาทีนั้นมันยาวนานเหมือนชั่วชีวิตของเราเลยอ่ะเอออันนี้ไม่ได้โกหกนะนี่พูดจริงจะไม่แปลกใจเลยนะถ้าในตอนนั้นน่ะเราดูแล้วเราจะเกิดอาการหัวใจวายขึ้นมาเพราะว่าไอ้โมเมนต์นั้นน่ะมันลุ้นขนาดนั้นจริงๆลุ้นมากๆครั้งสุดท้ายที่เราดูมวยปล้ำแล้วใจเราสั่นได้มากขนาดนี้อ่ะมันคือแมตช์ชิงแชมป์หญิง SmackDown ของซาชาแบงค์กับเบียงกาบีแลในเรสเซิลมาเนียปีที่แล้วนู่นเลยนะคะแต่ว่าความรู้สึกนั้นมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราเห็นลิฟ มอร์แกนโดนรอนด้า ราวซี่จับใส่ ankle lock อะค่ะมันเป็นอะไรที่หมิ่นเหม่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้มากจริงๆนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราต้องขอชมนะคะว่าเออเขาทำตรงส่วนนี้ที่เล่นกับความรู้สึกของคนดูออกมาได้ดีมากจริงๆและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะเราขอแสดงความยินดีกับตัวของลิฟด้วยที่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้สักทีแล้วก็ยินดีกับทุกคนที่เชียร์ลิฟด้วยนะคะเพราะว่าเชียร์กันมานานแรมปีจริงๆเชียร์กันจนเหนื่อยเชียร์กันจนเกือบจะถอดใจกันไปหมดแล้วกว่าจะสมหวังกันได้นะคะคนอะไรเป็นตัวเต็งแมตช์ Money in the Bank หญิงมาตั้งแต่ปีที่แล้วเย็นปีนี้แต่เพิ่งจะมาได้จริงๆเนี่ยก็ปีนี้นี่แหละคือเธอสมควรจะได้รับสิ่งนี้แล้วจริงๆอะค่ะแต่ไม่ใช่ว่าเออได้แชมป์แล้วพวกเราคนดูจะสามารถวางใจกันได้เลยนะเพราะเรารู้สึกว่านี่มันก็แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละของจริงอะมันจะมาหลังจากนี้ต่างหากเราคนดูยังต้องมานั่งลุ้นกันต่อไปอยู่ต่อให้เออตอนนี้เนี่ยได้รับการผลักดันมาจนถึงตรงนี้แล้วก็จริงแต่ว่าหลังจากนี้จะยังคงผลักดันต่อไปไหมจะไม่หยุดผลักดันแบบดื้อๆใช่ไหมยิ่งตอนนี้มีข่าวออกมานะคะว่าได้มีการวางแผนวางแผนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าลิฟเนี่ยจะต้องป้องกันแชมป์หญิง SmackDown กับรอนด้า คนดีคนเดิมในศึก SummerSlam ที่กำลังจะมาถึงนี้นี่แหละค่ะ ก็ได้แต่หวังว่าประวัติศาสตร์มันจะไม่ซ้ำรอยกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน SummerSlam ปีที่แล้วก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียวแหละ ที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ อย่าให้การได้แชมป์ครั้งนี้ของลิฟมันเป็นเพียงแค่การเล่นกับความรู้สึกของคนดูเลย เพราะดูเหมือนว่าสมาคมนี้เนี่ยเขาก็เก่งกับอะไรแบบนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ดาวด้วยกันค่ะ โดยรวมแล้วนะคะสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึก Money in the Bank ครั้งนี้นะคะ เราคิดว่ามันเป็นศึกที่น่าประทับใจแล้วก็น่าจดจำสำหรับเราศึกหนึ่งเลยนะ ก็คงเป็นเพราะโมเมนต์ของ Liv Morgan ล้วนๆเลยนั่นแหละ เพราะถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของ performance ของแมตช์การปล้ำอย่างเดียวเพียวๆเลยเนี่ย เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหวือหวาหรือว่าพิเศษอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เราก็คาดหวังนั่นแหละว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสมาคม WWE จะสามารถรักษาไอความรู้สึก feel good ที่น่าประทับใจแบบนี้เอาไว้ได้แบบตลอดรอดฝั่งนะคะ ไม่ใช่ว่าทำมันขึ้นมาแค่ประเดี๋ยวประดาวเอากระแสก็เท่านั้นเอง หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ แล้วสำหรับคนที่รอดู reaction ศึก Money in the Bank ในปีนี้ของเราอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ดูกันหลังจากที่เทปนี้ออกไปได้ไม่เกิน สามถึงสี่ วันอย่างแน่นอนนะคะ ขอเวลาเราเดี๋ยวเดียวในการตัดต่อ แล้วเดี๋ยวจะได้ปล่อยให้ได้ดูกันนะคะ ไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ แล้วก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณสมาชิกทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ได้กดสมัคร Membership YouTube ของช่อง The Catbian นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง The Catbian รวมไปถึงรายการ Wrestling Mode แล้วก็รายการในเครืออื่นๆของ The Catbian ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนการ support แล้วก็กำลังใจนี้ด้วยจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะคะ สามารถติดตามรับชมและรับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode นะคะ ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ โดยการโดเนทค่ะ ทั้งผ่านทางบัญชีธนาคาร แล้วก็ True Money Wallet นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ